ให้ก่อนนะ
ได้ ผมใช้ท่าหมูเลย
อ่ะ ลง
มาพร้อม
เดี๋ยวรอมันรอรอเดี๋ยว มา มาแล้ว มา
โดนล็อก โอ้โห ตายเลย <laughs> ไอสัตว์เอ้ย เยอะเกิน ยังอยู่ไหมจาน
อยู่
โอ้โห ยอด
สวย
ล่วง ดอกทองล่วง
เราไม่ได้ปั้นอยู่แล้ว <laughs> ซัดมันตรงปั้นนี่แหละ
<laughs> เออ เล่นตรงนี้แหละแม่งมา จานพิษเลยผมลงไปสกิลหมูให้
คิดอยู่ เออ ซัดมันดิ
เออ เราไม่สนอยู่แล้ว แพ้ชนะ
ใช่
พรไม่ชนะอยู่แล้ว สู้มันจาน
อ่า
เนี่ยจานเกิดยัง
เกิดแล้วอ่ะ
เกิดไหน
เกิดหน้าหน้าวงเลยวิ่งหน้าวงเลย
ไปไป ไปไป <laughs> ได้แค่นี้วะเหี้ย
เออตายมันล้มเป็นฝูง
ว้าวว้า มาดิรอรอนะจาน เกิดยัง
หน้าหน้าปั้นนะหน้าปั้นนะ
อ่าเกิดยังยังยังไม่ยังไม่เกิดอ่ะ
ยังยังไม่เกิดยังยังไม่เกิด
มาพออ่ะหนึ่ง
ปั้นมันปั้นมันไปไป
หนึ่งสองไป
อ่ะ โอ้โหผมพิษได้ทีเดียวเองว่ะผมตาย
เออได้ตีทีเดียวเหมือนกัน
มันเหมือนจะดีเลยอ่ะผมไปล็อกไอทีก่อนเอาใหม่เดี๋ยวยังไม่เกิดเลย
อ่า เดี๋ยวนะนะเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอให้มันขึ้นเกิดพร้อมกัน
ได้
เอาเอาอีดอกทองนะ อ่ะมามาละ
ได้เลยมามามา
นะหนึ่งสองสามไป เฮ้ย ลงมาตีได้รอบละทีมาดิ <laughs> ยังอยู่ไหม โอ้ยอึดว่ะอึดว่ะใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่
เออตายหมด
เฮ้ยสวยจัด โอเคมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว คิดหน่อย
เห็นแล้ว เออซัดมัน
โอ้โห
เดี๋ยวรอเกิดกันทหารหมดผมเกิดบ้านก่อน
เอาด้วยเอาด้วยเดี๋ยวเกิดบ้านด้วย
มันตีอยู่หน้าปั้นนะ
ได้ได้
ได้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 
เดี๋ยวผมลงบ้านด้วย
โอ้ยเฮียกดผิดสัตว์เอ้ยเกิดนอกว่ะ มาสู้มันดิ
โอ้ยโอ้โหตาย โอ้โหแดงหมดผมคงได้แดงรอบเดียวนี่แหละ
อืม ผมขยับไม่ได้เมื่อกี้
มา
งานเข้าเลย ผิดแผนกดผิดที่
เออ เอาไงรอบนี้ ลงบ้านไหม
หมอมาเดี๋ยวหมอหิวหน้าวงเลยเอาสหายแป๊บ
โอเค
ไม่ทันวะมาลงบ้านลงบ้านลงบ้าน
โอเคโอเคผม
ไอแม็กพี่ละ
ผม อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่หน้าวงหน้าวง โอ้โหทำอะไรไม่ได้สวย คุณมันเออ โอ้ยถ้าติดพิษนะมึงเมื่อกี้เกิดบ้านแป๊บ
<laughs> เออ
หายหมดอีกแล้ว
ได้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 มามามา
แม่งเอาหมออีกแล้วมันมาอีกแล้ว
ขวานะขวานะ
<laughs> ตีหมออีกแล้ว ไม่ทันวะ ดอกทองมึงเจอกู ไล่มัน
โอ้โหสีห้ามปั๊มเออสวยจาน
ตายตาย โอ้โหติดทวน สัตว์เอ้ย
สั่งห้ามปั๊มทั้งทวน
เอาหน้าหน้าปั้นดีกว่าเล่นหน้าปั้นดีกว่าเกิดปั้นนะ
เฮ้ย โอเคไปยัง
เกิดแล้วเกิดแล้ว
โอเค ไป
ไว้
โอ้ยทรมาน
ได้อยู่
ผมคงไม่ได้แดงแล้วแหละ
<laughs> แม่งมาอีกแล้ว เกิดในบ้านเลยมา
ลงไหน
เกิดในบ้านมา
มาบ้านนะ
อ่ะ แม่งเอ้ยโอ้โหแข็งอีกแล้ว
มึงใจคอมึงทำด้วยอะไรวะไอ้สัตว์เอ้ย
แม่งแข็งตลอดเลย
เอามาหิต เอามาหิตชิบหาย มีสองคนแล้วมึงยังจะเอาเต็มที่ขนาดนี้เลย มาดิ
เฮ้ยผมจะเอาสหายได้ไงวะเนี่ย เกิดบ้านเลยหิวเลยมาเกิดบ้าน
มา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 
มาได้แล้วเว้ยสหายมาหน้าวง
ไปไป
พิษ
ยังจะบักบันไดอีกเหรอวะ
เออเออให้ตายหมด
เออได้หลายตัวอยู่ได้หลายตัวอยู่
นี่ มาเตรียมเกิด สหายมีแล้ว
ครับนะยังยังยังไม่ขึ้นนะยังไม่ขึ้นนะ
ยังยัง
อ่ะพร้อมละพร้อมละหน้าละ
อ่ะไปไปไป
โอ้โหตายเลยไอ้สัตว์
โอ้โหติดแข็ง
ไม่เอามาตาให้กูหน่อยเหรอวะ
โอ้โหจังหวะแม่งโคตรเหี้ยวิ่งไปโดนตัวแข็งพอดี
เอออ่ะ
เดี๋ยวเกิดเกิดหน้าวงนะยัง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 ไม่เกิด
ตายอยู่ใช่ไหม อ่ะ โอเคโอเครออยู่
หน้าวงนะ
เออเออ จะเกิดบอกนะ
อ่ะพร้อมหนึ่งสองสาม
ไป ไอ้เหี้ยมาได้เลยตัวอยู่นะจาน เออของตายไปแล้วจาน
อืมแข็งโอ้โหผมแข็ง
เดี๋ยว ตายยังตายยัง
ตายตายเพิ่งตาย
โอเครอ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 
อ่ะหนึ่งสองสามไป
ไป <laughs> เฮ้ยเราต้องพยายามกันขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย
โอ้โห <laughs>
มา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 ตายอยู่ตายอยู่
ตายอยู่ตายอยู่
จะลงจะลงบอกนะนับนับไปด้วยนับด้วย
อ่ะยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น
อ่าอ่า
มันอยู่ในบ้านเราสองตัวช่างมันเราวง
อ่า
เล่นวงหนึ่งสองสามเกิดไป
นับนะ ไป อีลงมาทีได้ทีละห้าตัวแล้ววะมาอาจารย์
เออ <laughs>
<laughs> มาดีคุยเลยอ่ะมาดี <laughs> อ่าผมตายอยู่นับนับ
สู้อ่ะ ผมผมตายผมตายอยู่เดี๋ยว
อา จารย์นับนะจารย์เป็นคนนับนะ
เราอ่ะ อ่ะหนึ่งพร้อมยังหนึ่งสองสามไป
พร้อมไป โอ้ตายโดนมาไข่ดาวล็อก
อืมเก็บได้เพียบอ่ะ มันดีวะ
อ่านับนะนับนับให้ผมนะ
อ่าหนึ่งสองสามเกิดแล้วไปเลย
ไปไป
ทวน ทวนแตก
โอ้โหโดน โทษทีจานอื้อหือ
อือหือ
ตายยัง
ตายเพิ่งตาย
อ่าโอเคมา
ผมเก็บไปหกตัว
เออผมได้สองตัวเมื่อกี้ อ่ะนับนะ
มาหนึ่งสองสามไป
ไป อีได้สี่ตัวเว้ยมาดิ
สวย เมื่อกี้ได้ตัวเดียวเองอ่าช่างมัน
เอาเลยนะเดี๋ยวเอาหมอวิ่งไปฮิว เอานับนะ
หนึ่งสองสามไป
ไป นี่ยังมาติดข้ามปั๊มอีกไอ้สัสเอ้ย
เออ อีกหกตัวให้ได้สักหกสิบดิอีกเก้าตัวจะแตกก่อนว่าว่าปั้น <laughs> มาพร้อมพร้อมหนึ่งสองสาม
เอาไป
โอ้โหโดนทวนแข็ง
อ่ะ เอ้ยได้ได้ดอกทองตัวเดียวได้ตัวได้ตัวแข็งก็ยังดีวะ
เออได้ทวนตัวหนึ่ง
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ยังยัง
ขอสหายสักรอบหนึ่งเผื่อได้แดง
มาวิ่งมาให้ด้วยเอา
ขอรอบนึงอย่าเพิ่งตีหมอกูดิไอ้สัตว์เอ้ย
มาฮิวให้อีกทีหนึ่งเอาแดงยัง
มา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 อีกทีนึงเอาแดงละมา
มาหนึ่งสองสามเกิดหน้าเลย
นับเลย หนึ่ง ไป
ตรงนี้เลยเออ อือหือ
ว้าย
ล้มแข็งพอดีโคตรเหี้ย
อืม ตีตรงไหนตีตีตรงปั้นเราหรือว่าตีตรงที่เราเกิดเลยมันอยู่สองที่เลยเนี่ย
อ่าตรงปั้นดีกว่าตรงปั้น
อ่าโอเคโอเคนับนะนับนะ
อ่ะหนึ่งเดี๋ยวนะหนึ่งสองสามไป
ไป
โอ้โหปั้นแตกก่อน
อีเอ้ย ไอ้สัตว์ใจมึงอำมหิตมาก เออ <laughs> มาดีมาดี โดนเป็นเบือโดนเป็นเบือ โอ้
เดี๋ยวสักคอนะ
ได้